สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องข้อความส่วนหนึ่งเอ่อที่น่าสนใจมากๆครับ มาจากหนังสือทุกวันคือของขวัญจากตัวเอง
อ๋อค่ะ เล่มนี้ดีนะคะ เขียนโดยคุณคิดมากเนาะแล้วก็มีภาพประกอบน่ารักน่ารักจากคุณคิ้วต่ำด้วย
ใช่ครับ คือหนังสือเล่มนี้เขามีสไตล์ที่เอ่อค่อนข้างเฉพาะตัวนิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นบทความสั้นๆ อ่านง่ายๆ วันละหน้า อ่านได้ทุกวันเลย สามร้อยหกสิบหก วัน
มีภาพวาดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ภาพสวยมากแล้วก็สื่อความหมายดีเข้ากับเนื้อหาที่เน้นเรื่อง แบบว่าการฮีลใจเยียวยาใจอะไรแบบนั้น
อืมอ่านแล้วรู้สึกดีจริงๆครับ อ่านไปยิ้มไปได้เลย
ใช่ค่ะ ได้ข้อคิดอะไรเบาๆ กลับไปด้วย
ครับวันนี้เราก็เลยอยากจะมาเอ่อลองมาคุยกันถึงแก่นของมันจริงๆเนาะจากข้อความที่เราหยิบมา
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องการการยอมรับความรู้สึกเหนื่อยล้าในชีวิตนะครับ
อือหือประเด็นนี้สำคัญ
แล้วก็จะให้กำลังใจตัวเองยังไงดีอะไรประมาณนี้ครับ
ได้เลยค่ะ คืออย่างแรกเลยเนาะที่เห็นชัดๆจากข้อความนี้ก็คือเรื่องเวลา
เวลายังไงครับ
อ๋อ มันผ่านไปเร็วมากเลยไงคะ จากวันเป็นเดือนแป๊บเดียวก็เป็นปีแล้ว
อ๋อจริงด้วยครับเร็วมากจริง
ค่ะ ซึ่งมันก็พาเราไปนึกถึงธรรมชาติของชีวิตนั่นแหละค่ะที่แบบมันก็มีทั้งช่วงที่ดีๆ ช่วงที่สุขใจ
ๆแล้วก็มีช่วงที่ท้าทาย
ใช่ค่ะ ช่วงที่แบบทำให้เราหมดแรงหมดกำลังใจไปเลยก็มี
อืม ผมชอบตรงนี้นะครับที่เขาเขียนว่าบางวันก็มีเรื่องที่ทำให้สุขใจบางวันกลับทำให้เราหมดกำลังในการใช้ชีวิต
ค่ะ
มันเหมือนยอมรับความจริงเลยว่าชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละเนาะ
ใช่เลยค่ะ คือยอมรับว่ามันมีสองด้านไม่ได้มีแต่ด้านบวกอย่างเดียว
ครับ
แล้วจุดที่ส่วนตัวคิดว่ามันทรงพลังมากๆนะคะ คือการที่เขากล้าพูดถึงความเหนื่อยล้าออกมาตรงๆเลย
อ๋อประโยคที่ว่า
ใช่ค่ะ การใช้ชีวิตเล็กๆบนจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้คงเหน็ดเหนื่อยมากเลยใช่ไหม เหมือนเขาเข้าใจเราจริง
หูฟังแล้วจี้ใจเหมือนกันนะครับ
ๆ จริงค่ะ การที่กล้ายอมรับความรู้สึกนี้ออกมาแบบเปิดอกคุยกันเลย มันสำคัญยังไงบ้างคะในมุมมองของคุณ
ผมว่ามันมันสำคัญมากเลยนะครับเพราะบางทีสังคมเราหรือแม้แต่ตัวเราเองนี่แหละคาดหวังว่าเราต้องเข้มแข็งตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ห้ามอ่อนแอ ห้ามเหนื่อย
พอมีคนมาพูดสะท้อนความรู้สึกนี้ตรงๆแบบเฮ้ยเหนื่อยก็ได้นะไม่เป็นไรมันเหมือนอนุญาตให้เรารู้สึกแบบนั้นจริง
ใช่ อนุญาตโดยไม่ต้องรู้สึกผิดด้วยนะ
ๆจริงครับไม่ต้องรู้สึกผิด
เหมือนสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ความรู้สึกเรานะคะ แล้วพอยอมรับแล้วสิ่งที่ตามมามันดีมากเลย
คือการให้กำลังใจ
ใช่ค่ะ แต่เป็นการให้กำลังใจที่อบอุ่นมากๆ ไม่ใช่แบบสู้สิ ต้องไหวสิ อะไรแบบนั้น
อ๋อไม่ใช่การผลักดันอย่างเดียว
ไม่ใช่เลยค่ะ แต่เป็นเหมือนการตบไหล่เบาๆ แล้วบอกว่าไม่เป็นไรนะ เราเก่งมากแล้ว
คำว่าเก่งตรงเนี้ย อืม มันดูมีความหมายต่างจากที่เราใช้กันปกติเหมือนกันนะครับ
ยังไงคะ
ปกติเราจะนึกถึงเก่งแบบทำงานเก่ง เรียนเก่ง หรือมีความสามารถพิเศษอะไรแบบนี้
อ๋อ เก่งในแง่ของความสำเร็จที่จับต้องได้ไอ้โตต้องเหนือกว่าคนอื่นเขา เขาดึงเรากลับมาที่พื้นฐานเลย
พื้นฐานที่ว่าคือ
คือแค่การที่เราประคองตัวเองให้ผ่านแต่ละวันไปได้นะคะ ท่ามกลางเรื่องต่างๆ ความเหนื่อยล้า ความท้าทาย
อ้ออ้อ
แค่นั้นก็คือความเก่งกาจในตัวเองแล้วนะ เป็นความเก่งในระดับของการดำรงอยู่ การยืนหยัดอยู่ได้
เข้าใจเลยครับ ทำไมถึงใช้คำว่าเก่งมากๆที่ผ่านทุกวันไปได้
ใช่ค่ะ หรือเก่งมากที่ยังยืนหยัดเพื่อตัวเอง
มันคือการชื่นชมความพยายามเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะมองข้ามไปเลยในชีวิตประจำวันเนาะ
ถูกต้องค่ะ การที่เรายังอยู่ตรงนี้ได้ ยังหายใจ ยังพยายามทำอะไรเพื่อตัวเองในแต่ละวัน แค่นี้มันก็คือความสำเร็จรูปแบบหนึ่งแล้วนะ
เป็นความสำเร็จที่ควรค่าแก่การยอมรับจริงๆครับ
จริงๆ ค่ะ มันคือการเปลี่ยนโฟกัสจากการมองออกไปข้างนอก เปรียบเทียบกับคนอื่น มาเป็นการมองเข้ามาข้างใน
ชื่นชมความเข้มแข็งจากข้างในตัวเราเอง
ใช่ค่ะ ยอมรับว่าไอ้การใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดานี่แหละ มันต้องใช้พลัง ใช้ความอดทนเยอะมาก
แล้วสรุปก็คือข้อความสั้นๆนี้เขาให้บทเรียนที่เอ่อค่อนข้างลึกซึ้งเลยเนาะเกี่ยวกับการหันกลับมามองตัวเอง
ๆ ค่ะ มองด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้น
ยอมรับความเหนื่อยล้า แล้วก็ที่สำคัญคือเห็นคุณค่าของการที่เรายังยืนหยัดอยู่ในแต่ละวันได้
ใช่เลยค่ะ แก่นหลักคือการปลอบประโลมแล้วก็เสริมสร้างกำลังใจจากข้างในตัวเราเองจริง
เริ่มจากยอมรับความรู้สึกเหนื่อยก่อน
ๆ ค่ะ แล้วค่อยตามด้วยการชื่นชมในความสามารถพื้นฐานที่สุดเลย คือการก้าวข้ามผ่านแต่ละวันไปให้ได้
อืม ดีมากเลยครับ ทีนี้ผมมีคำถามชวนคิดต่อนิดหนึ่งครับ
ค่ะ ว่ามาเลย
คือถ้าเราลองเอาแนวคิดนี้ไปปรับใช้ดูจริง ๆ จังๆล่ะครับ แบบลองฝึกหันมามองเห็น มาชื่นชมความเข้มแข็งเล็ก ๆ ของตัวเองแบบนี้ทุกวันเลยนะ สม่ำเสมอ
อืม น่าสนใจค่ะ
คุณคิดว่าเอ่อการทำแบบเนี้ยมันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อเรื่องใหญ่ ๆ ในชีวิตได้ไหมครับ พวกอุปสรรคหรือความท้าทายที่มันดูโหใหญ่กว่าเรื่องรายวันมาก
โห เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ
ๆ จะเปลี่ยนไปได้ยังไงบ้าง น่าเก็บไปลองคิดต่อกันดูนะครับ
ใช่เลยค่ะ น่าคิดตามมากๆเลย